นี่ปลาเบนเห็นไหมนี่
ไทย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 บอกว่าคนต
นี่
ยังไม่รู้ว่าแต่ว่า
เป็ดเป็ด
เป็นเลย
นี่อ่ะอัดวิดีโออ่ะอัดวิดีโอ
เห็นไหมเห็นไหม
ยังบัตรไปเลย
ไอเนี่ย นี
เหยียบ่ เหยียบบ้างเลยดิ ช่วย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 เหยียบบ้างให้ผมดิ
นี่ตัดคนหางตรงนั้น
แต่
ดิ
จริง
กูนะยังตีกลุ่มนี้
ออกออก เหยียบไปจับเลยเหยียบไปจับเหยียบมาเลย เหยียบมา เอานะส่งดินนี่ นะ
โอ
โอ้ไม่เข้าไม่เข้านู้นอ๋อ
้
อ๋อ
อ้าวคนคนคน
โอเค โอเคโอเค
จับอยู่เลยเลยผม
ไม่ไม่แอนแอนเอาแอนเอา
ฮะ
เอาเอาเอา
เอาทำยาทำอะไร
เอาเอาเอาโก้โก้โก้ไอ้ที่ไอ้นี่ก็ปลาล้มกัน ห่างห่างห่างมันเอาเลย
โลโลโลไปโลไป
นั่นลองทุกกลางหลังไม่ใช่ข้าวอันนี้โต๊ะกลางก็ดีเลย
ตรงนี้ตัวได้กลาง
ปีกปีกปีกเลย
พลิกน้ำไม่พื้นแล้ว
ปีกเลยไงเห็นไหม ไอ้โต้ย
เอาตะกลุ่มเลยท่านนี่ กลุ่มเลยกลุ่มเลย
กลืน
กลุ่มเลยกลุ่มเลย
ได้ลิงเยอะ
จัดเจน
โอ้โหไม่ใช่ทิปโลอะไรปันนี้
เอา โอ้ย ปีพง ก็ตายทั้งรูปที่
ไม่ใช่ทิปโลแล้วเลย
เอาครับครับปิติ๊กครับปลาเบนครับ
ปันนี้ เดี๋ยวกูได้กันเดี๋ยวกูได้กัน
ไอ้ยาเต็มเต็มเลยปิติ๊ก
โอ้ยโอ้ยเต็มหน้าเลยบังดาวดิ
ไอ้ยาแน่นอนเลยของปิติ๊กเรา
คันนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไต่กันผมไต่กันเดี๋ยวจนได้นี่
เอาโอเคนะ